สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาคุณแม่ คุณแม่ สวัสดีลูกหลานเฮาเนี่ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าคุณแม่ตุ้ยนะแม่เนาะ
จ้า
อยู่ทงนา
อยู่ทุ่งนา
เห็นป้าหญ้าละเตะตาครับพี่น้องหญ้าอิหยังก็แม่คุณเพิ่น หึ
หญ้ากินนี่สีม่วง
กินนี่สีม่วง ได้พันธุ์มาแต่ไส
ได้พันธุ์มาแต่อัน ที่แรกอะเอาในมันมาซื้อในมันมานำเขาก่อน
บ่
บ้านเฮาก็มากาเฮาก็มาหว่านเฮาก็มาปลูกเอานะ มันตัวนี้เพิ่นซื้อมาอยู่ตัวนี้ตัวใบเป๊ๆนี่ ตัวนั้น
อันคนละพันธุ์กันบ่จังได๋
คนละพันธุ์ตัวนี้นี่
อันนี้อิหยังแม่เพิ่นเอิ้น
ตัวนี้เพิ่นเอิ้นหญ้าหวานเพิ่นว่า
หญ้าหวาน
เออหญ้าหวานตัวนี้ ตัวนั้นยังเป็นสีม่วงใบอ่อนๆเรียวๆนั่น
กินนี่สีม่วงบ่
ตัวนั้นจิมมี่สีม่วงซุ่มนี่
ส้มนี่ได้พันธุ์มาแต่ไสก่อ
ตัวนี้ ได้พันธุ์ที่เฮาเอาในมันมานะเอามากาหว่าน
ที่แรกเอาก้าหว่านบ่แม่
ตัวนี้กาหว่านตัวนี้ซื้อพันธุ์เขาจากเขาจากมาจาก
โอ้
กาฬสินธุ์
พันธุ์นี่เฮาเอาในหรือเอาหยัง เอากีบ
เอาลำเอาลำ
โอ้เอาลำบ่ครับแม่โอ้ติ
ตัวนี้เอาลำ นั่นเอาป่องมัน
ใส่ดูครับ โอ้เอาป้อง
เอาป่องตัวนี้เอาเบี้ยเอากีบแบบนี้นี่
แต่ว่าพันธุ์เดียวกันบ่
บ่คนละพันธุ์
คนละพันธุ์กัน
นั่นคนละพันธุ์นะ ตัวนี้เอากีบแบบหนึ่งนี่เอากีบมัน
เอากีบมาเหน็บเลย
เอากีบเหน็บเลยนี่ตัวนี้
อ๋อเหน็บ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 จังสิก็แตกออก
เหน็บเลยมันสิแตกออกเองมันหรอก เหน็บอันละกีบละกีบก็พอนะ
บ่ อันนั้นที่เฮา
อยู่ตัวนี้อันละป่องละป่องเสียบลงนี้
เสียบลงเสียบลงก็แตกออกคือกันบัดนี้
สั่งซื้อเขามาจากกาฬสินธุ์ตัวนี้
อันนี้ตัดแต่เมื่อใดก็เมื่อวานนี่ที่นี่
ตัวนี้ตัดหมู่วาน
แล้วบัดนี้จักมื้อใช้เวลาจักมื้อแม่มันจังสิขึ้นซ้ำนี่บัดนี้
5-6 มื้อ5-6 มื้อซ้ำนี่
ข้าวเดียวครับพี่น้อง ก็แสดงว่าคันเฮามีงัวมีควายจัก5-6ตัวนี่เฮาปลูกใช้พื้นที่ก็บ่หลายเนาะแม่เนาะ พื้นตัว
ซ้ำไรหนึ่งเขาว่ากินบ่ทัน
บ่ทันครับเพราะว่ามันใหญ่ไว
มันใหญ่ไว
แล้วก็ว่าวิธีบำรุงรักษาก็บ่ยากแม่นบ่แม่
บ่
คันเฮามีปุ๋ยมี
ขอแต่ว่ามีฝุ่นน้อยหนึ่งฝนตกมาเอาปุ๋ยมาหว่านบ่ได้เฮ็ดหยังให้เลยบาดนี้ถ้าเกี่ยวอย่างเดียว
ปุ๋ย บ่ได้เอาหญ้าคือม่อนตัว
บ่
<laughs> หญ้าขึ้นมาปนทั้งดี
บ่ได้เอาหญ้าคือม่อนบ่ได้เอาคนนะ
<laughs> จักแล้วผมละว่าสิเอาหญ้าคือม่อน <laughs> ปลูกหญ้าสิได้เอาหญ้าคือม่อนบ่แม่นแนวเลยล่ะพี่น้องเนาะ
บ่แล้วบ่ได้เอา
<laughs> บ่ได้ลำบากปานนั้นบ่แม่
บ่ได้ลำบาก ขอแต่ว่ามีฝุ่นฝนตกมา
อันนี้ปลูกได้จักปีแล้วแม่
ห่วยปลูกปีกายนี่ได้
ปลูกปีกายนี่
เออ
ที่แรกมันก็บ่หลายปานใดแล้วเนาะ
บ่เดี๋ยวนี้มันแพร่ออกนั่นมัน
มันบ่มัน บัดนี้พอมันแตกก่อแผ่ออกมาแม่ พี่ครับมาจับเบิ่งก็ดูครับ พี่แม่ เป็นตาอ่อนซ้อนให้ได้เป็นโอ้พี่ละพอมันแตกมาเบิ่งลำเลยครับพี่น้อง
มันแตกตัวนี้มันเป็นลำตัวนี้ ตัวนี้ ตัวก็เป็นลำคือกันแต่ว่า
อันนี้ก็คนละพันธุ์กันเด้ครับนี่
มันคนละพันธุ์ตัวนี้สิมีสีม่วงเขาเอิ้นมัน
มีสีม่วง
ตัวนี้หญ้าหวาน
อันอยู่นำรอห้วยรอห้องว่ามันมีอยู่บ่แม่
ม
จังซี่
ี ถ้าเฮาบ่อันนั้นเฮาบ่อยากได้อันนั้นเฮาก็ไปเอามาติล่ะไปเอามาเฮาก็มาแบ่งออกนิบๆๆๆคราวเดียว
แต่ว่าซุ่มเป็นเม็ดเป็นในก็มีจังซี่
มีเขาเอามาขาย
สู่เฮาเอาในมาหว่านโลดเนาะ
สู่เฮาเอาต้นมันบ่ได้
เอาพันธุ์ดีๆมาโลดเนาะ
แตกโลด
นี่จังซี่แตกไว้ครับพี่น้อง
มันแตกไว
อีกจังหน่อยลงไห้ลงหน้านี่บ่มีหม่องปล่อยหม่องไปเด้อครับพี่น้องหน้านี
ก็กินนี่แหละนี่ต้นนี้ที่ละบาท
่ กินตัวนี้ซุมื้อมันเป็นหน้าหว่านครับบ่แม่นหน้าดำเด้อครับเนาะแม่เนาะ
ซอย
ย่างอ้อมไปทางพุ่นแม่อีหยังนั่นน่ะห่านอีหยังนั่น
หมกบวบ
บักบัว <laughs> โอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยู่บ่เซาเด้อครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดพุ่นล่ะ
หมกบวบ
จักว่าอีหยังแหน่ อันนี้กินคันเฮาปลูกวังไรนึงนี่ให้ว่ากินบ่ทัน
บ่ทันถ้าปลูกไร่หนึ่ง
งัวควายวังหา6ตัว7ตัวนี่เนาะ กินบ่ทัน
หมองเขาเฮ็ดได้หลายนั่นเนาะหมองเขามีควายประมาณหรืองัว20-30ตัวเขาสิลงทุน3ไร่เต็ม
ครับ โอ้
งามแถวมันจงเจริญเนี่ยงามอีหลีไปเห็น
งัวเป็นฟาร์มนี่ลงทุนแค่3ไร่นี่พอเลย
แค่3 ไร่กินบ่ทัน เสียเฮาสิเกี่ยวเบิดไร่หนึ่งตัวนั้นมันก็ขึ้นมาอีกแล้ว
แล้วก็วันนี้คันนาแล้งนาหยังก็ใส่นี่นะครับใส่
ใส่นี่แล้ว
ตัวนี้ครับ แต่ว่าน้ำก็คือเราใส่น้ำนี่น้ำจ่อลงไปหม้องใดก็พอน้ำหม้องนั้นแหละครับแถวนี้น้ำบ่อึดครับบ่ได้ลำบากเรื่องน้ำ
น้ำพอได้ใส่อยู่พอได้หดอยู่
ถ้าเป็นน้ำฝนก็คือยามคือจังเดี๋ยวนี้แหละครับเต็มให้หน้าอยู่ครับ
ยามฝนนี่โว้ยเฮาบ่ได้ใส่เพิ่นนี่ดอก
ขนาดว่ามันยามฝนนะครับเดือนเมษานี่น้ำหนาวครับ
ใส่แต่ปุ๋ยหว่านอย่างเดียวนะ
โอ้ยหมักบัวพันธุ์หยังแม่นี่หมักบัวพื้นบ้านเฮานี่บ่
บักบวบพื้นบ้านแต่ว่ามันเป็นบักบวบหอมๆ
หมักบัวหอมบ่โอ้
หอมฮอดใบฮอดยอดมันเด้นั่น
ใส่ดูคือสิโพดใส่บูเข้าไปก็ดู
อีหลีได้ ไปแกงนั่นสิหอมมักคือหอมคือหอมแห้งแท้พัดสิว่า
ว่าครับ โอ้นี่ครับ
นั่นดิ มันก็มีหน่วยอยู่ได้ว่าแท้จะก็ไปลองแกงมึงติล่ะ
นี่เนาะนี่เนาะบ่
พี่หน่วยใหญ่เพิ่น
เบิ่งใส่ลูกไง
พี่หน่วย
นี่ครับน้อยๆก็ได้ หอมโอ้บักบวบหอมมันสิมีหลายพันธุ์เด้ครับพี่น้องบักบวบเป็นว่าบักบวบก็ได้
พี่หน่วยใหญ่นี่ บ่แต่ว่ามันหอมผิดปกติบักบวบซุ่มนี่
อันนี้ แม่นบ่
บักบวบตลาดบ่หอมเท่ามันดอก
แม่นบ่แม่
เพราะว่าเคยได้ซื้อ
บ่แม่นแกงอยู่นี่ถือกินฮอดสารคามบ้านผมบ่
เคยได้กิน <laughs> เคยได้กินน่ะนะก็สิซื้อพันธุ์ไว้ตลอด
<laughs> บ่ อันนี้บักแตงอิหยังล่ะนี่
บักแตงอันนี้เฮาเนี่ยมัน
แตงบ้านแตงข้างธรรมดาโอ้มันแรงเนาะบางหนึ่งเนาะ
แล้งมันเลยบ่งาม
ครับเฮาก็บ่ได้บ่แนวปลูกธรรมชาตินั่นแม่เนาะ
ปลูกธรรมชาติมันแล้งมันเลยบ่งาม มันคือช่วงพอปี
นี่ครับพี่น้องเอาไปลองเบิ่งเด้อครับปลูกลองเบิ่งจะเอาพันธุ์นี่บ่ต้องไปปลูกหญ้าแนวอื่นหญ้าขนหญ้าเข็นก็บ่เป็นบ่ดีดอกนะแม่เนาะ
บ่
หญ้าขน
รูสิก็บ่ดี
เออ
ตาต่ำแห้งขี้ลายแห้งจังได๋ก็สู้ตัวนี้บ่ได้จักอย่าง
ลองปลูกเบิ่งมันแล้ว สู่ตัวนี้บ่ได้จักแนวนี่ครับนี่
มันบ่หยานำหญ้าตัวนี้
แล้วก็ปงไว้
โปร่งไว้
อาทิตย์หนึงนี่ได้กันยาวซ้ำกันนี่เด้อครับนี่ นี่ครับนี่ครับ แล้วก็รักษานี่สิก็บ่ยากบ่แม่นว่าสิเอาน้ำแช่เด้ครับ
บ่
แค่หดน้ำมันซุ่มธรรมดานี่ก็พอแล้ว
แต่บ่ซุ่มก็ ใส่ผลโอเคแล้วล่ะนี่เพิ่นนี่
ครับ
บ่ได้ยากแฮง
อีหยังแม่บอกพี่บ้านถึงอีหยังพุ่นคือบักหยัง
บักน้ำ
บักน้ำบ่เนี่ย
เออ
มีหน่วยไป
มี
เมียเฮาไปเบิ่งดูปะ นั่นแหละเนี่ยผมอยากได้
บักน้ำ
<laughs>
แต่ว่าตกช่วงบ่ายมาค่อยสิกลายเป็นสีชมพูบัดนี้
แต่ว่าตอนเช้านี่สีขาว
ตอนเช้านี่สีขาว
ขาวจันทร์พานขาวสะอาดเด่นบ่แต่ว่า
ขาวแบบนี้ละบาดนี้ตอนบ่ายตกบ่ายมาค่อยสิเป็นสีชมพู
โอ้ ข้าก็ฉีกกระปอมตัวคันว่าจังซั่น เปลี่ยนสี
นี่แนมนี่
โอ
ค่อยสิเป็นสีนี่บัดนี้ตกบ่ายมานี่
้ ไป โอ้ตอนบ่ายมาสิเป็นสีนี้
สิเป็นสีนี่ เออตอนเช้าค่อยสิเป็นสีนั่นตกบ่ายมาค่อยสิเป็นสีนี่ตัวนี้ดอกแต่ว่านนี่เด้นี่เพิ่นบานแต่ว่านนี่เพิ่น
โอ้ที่ บานตะวันโอ้
นั่น ตอนบ่ายๆมา
ตอนเช้าเป็นสีขาว
เออ สี
แล้วบ่ายมาตอนเป็นสีนี้
กีบนี่สิเริ่มเป็นสีชมพู
แต่ว่าคันเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีชมพูเลยบ่
เออ แต่ว่าตอนเช้าเป็นสีนั่นฮอดเที่ยงนั่น
โอ้แต่ว่ายามมื้อเช้าก็เปลี่ยนเป็นสีอีกบ่นี่
บ่
สีจังสีก็คือไปเลย
เออคือไปเลยบัด
อาลาเลยบ่นี่
คือไปเลยบัดนี้
ครับไป โอ้นั่นครับพี่น้อง
แล้วมา
อันนี้คือธรรมชาติอีหลีปลูกบ่ได้ว่าสิปลูกขายนะแม่เนาะ ปลูกไว้แต่กินนี่ล่ะ
กินอย่างเดียว
โอ้ภูมิทำนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้ครับ กินบ่ทันพุ่นเด้อเนี่ย มันเป็นหน่วยมันดกมันเริ่มคันเริ่มเป็นหน่วยแล้วคือเป็นไปเลยครับ
ว่าเบิ่งทางนี่
เบิ่งดอกโลดครับ
ส่วนหน่วยมันเป็นย่อยๆอยู่ใน
พูดแล้วครับ
บักหน้า
เออแต่แนวปลูก พูดแล้วครับ โอ้หมากน้ำ
หลายอยู่ในนี่ก็หลายอยู่มันอยู่ในมืด
พูด อยู่ในมืดเนาะ นี่ก็สิเป็นหน่วยออกมาจังซี่แหละครับเป็นดอกจังซี่ก็คือเป็นหน่วยแล้วเด้ครับนี่อองปองแป้งขึ้นมาจังซี่ครับ
เออเป็นเออเป็น
กินบ่ทันดอกกัน
กินบ่ทันดอกบาดนี้
พูดแล้วครับ
อยู่ในเพิ่นหลาย
โอ้ ย คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะแม่เนาะ ขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเนาะแม่เนาะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า